จังหวัดลำปางเปิดงานวันรำลึกประวัติศาสตร์รถไฟรถม้าลำปางอย่างเป็นทางการนะครับท่ามกลางประชาชนและนักท่องเที่ยวที่สนใจเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง จังหวัดลำปางจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศเปิดประตูเมืองต้องห้ามพลาดต้อนรับประชาชนนักท่องเที่ยวจากทุกภูมิภาคเข้าร่วมสัมผัสบรรยากาศย้อนยุคของเมืองที่ไม่หมุนไปตามกาลเวลาในงานวันรำลึกประวัติศาสตร์รถไฟรถม้าลำปางครั้งที่ สิบหก โดยมีนายธานีสุภาแสนผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่ได้เดินทางเข้ามายังพื้นที่จังหวัดลำปางกับขบวนรถไฟจากจังหวัดเชียงใหม่พร้อมร่วมกันทำพิธีงานวันรำลึกประวัติศาสตร์รถไฟรถม้าลำปางอย่างเป็นทางการสำหรับการจัดงานวันรำลึกประวัติศาสตร์รถไฟรถม้าในครั้งนี้เพื่อร่วมกันรำลึกถึงความสำคัญของกิจการรถไฟที่ได้เปิดเส้นทางรถไฟสายเหนือมาสิ้นสุดที่จังหวัดลำปางเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก โดยนับเป็นปีครบรอบกิจการรถไฟสายเหนือที่ยาวนานถึง เก้าสิบเก้า ปี อีกทั้งการจัดงานดังกล่าวยังเป็นการผลักดันนโยบายที่จะให้นครลำปางไปสู่การเป็นนครแห่งความสุขตลอดจนสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการสร้างรายได้ สองจุดสอง ล้านล้านบาทจากการท่องเที่ยวภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามโครงการเมืองต้องห้ามพลาด
ท่านจะได้ให้เกียรตินะคะเป็นผู้ร่างระฆัง